สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ตอนวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคลิปนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของงานฝ้านะงานฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบนะ ทีนี้ยังไงดี อ่ะก่อนถึงเนื้อหานะขอแนะนำช่องเราก่อนนะช่องเราก็เป็นช่องที่นำเสนอเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับ การสร้างบ้านนะครับการตกแต่งบ้านการต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านนะครับตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ เราจะพูดเรื่องความรู้เรื่องฝ้านะครับ เฉพาะฝ้าเพดาน แบบฉาบเรียบนะครับฉาบเรียบมันจะมีฝ้าทีบาร์ที่เราเห็นตามพวกโรงเรียนตามโรงพยาบาลตามอะไรนะครับมันเห็นเป็นช่องๆนะครับแบบนั้นก็ได้นะแต่จริงๆโดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้นะพูดเฉยๆนะครับ <laughs> จะเล่าเรื่องฝ้าก่อนนะครับฝ้าเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า ตีโครงนะคำว่าตีโครงก็คือเนี่ยนะครับมันจะมีโครงหลักแล้วก็โครงย่อยโครงหลักแล้วก็โครงซอยนะทีนี้การจะตีเท่าไหร่เนี่ยมันก็ มันไม่ตายตัวนะมันขึ้นอยู่กับว่าห้องนั้นนะมันเป็นห้องแบบไหน ขนาดเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างห้องนี้นะแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยต้องมีในใจซะก่อนเลยว่า ขนาดมาตรฐานพวกไม้อัดนะหรือว่าพวกฝ้าแผ่นยิปซัมแผ่นต่างๆเนี่ยมันจะเป็น 1.2 เมตรคูณ 2.4 เมตรนะครับอันนี้จะเป็นมาตรฐานแต่ว่าถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยอาจจะ แล้วแต่ผู้ผลิตบางเจ้าอาจจะเผื่อนิดนึงนะเป็น 1.22 2.42 อะไรเงี้ยเผื่อสำหรับตัดหรือซอย โดยเฉพาะไอ้พวกที่เป็นไม้เทียมนะ ที่ไม้วีว่าบอร์ดอะไรเงี้ยเขาอาจจะเผื่อไว้นะแต่ว่าถ้าฝ้าเนี่ยกูไม่เผื่อนะไม่ได้ตัดอะไรนะครับก็จะเป็น 1.2 นะปึ๊บกว้างนะหน้ากว้าง ตีซะว่า120เซนนะ120เซน นะก็ยาวไป240นะครับทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะเกี่ยวนะ <laughs> เกี่ยวกับการที่ช่างฝ้าเนี่ยจะวางแผนว่าจะตีโครงฝ้ายังไงแล้วก็จะเอาแผ่นเนี้ยแปะแบบไหนดีนะครับอ่ะอันดับแรกดูก่อน โครงหลักเนี่ย มันต้องเท่าไหร่ดีมันก็ไม่ตายตัวนะแต่ว่าตรงเนี้ยมัน90นะ90เหตุผลที่เป็นอาจจะเป็น90เป็น100เป็น80ก็ได้นะครับแต่เหตุผลก็คือว่าเนื่องจาก ถ้าแบ่งเป็น4ช่องเท่าๆกันเนี่ยมันก็จะพอดีนะ9 4 36ก็คือระยะเนี้ย มันได้3เมตร60นะ3เมตร60เซนนะครับหรือ360เซน ซึ่งก็ควรจะแบ่งให้มันอยู่ตรงกลางนะครับมันก็จะพอดีไม่ใช่อยู่ตรงกลางให้มันเท่าๆกันนะตอนนั้นก็เลยเป็น90นะอันนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่อาจจะ80 60 1เมตรก็ได้แล้วแต่ห่างไปนะเมตร20อะไรนี้ก็ไม่ดีนะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมอันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์ของช่างด้วยแล้วก็ลักษณะของหน้างานหรือเกี่ยวกับว่า หัวหน้างานจะแบบกำหนดว่าผมอยากได้แค่80นะอย่าให้ห่างเกินนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าโครงซอยเนี่ยมันจะ fix นะครับ fix เพราะอะไรอ่ะ ก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกอะว่าแผ่นเนี้ย มัน2เมตร40นะครับดังนั้นลองดูนะมันจะเข้าลงตัวพอดีตรงนี้ก็ต้องเป็น1 2 3 4 5 6นะ6 4 24แต่วัด center นะวัด center เห็นไหมครับ อันนี้จำเป็นจะต้องได้40นะครับหรือจะ60ไป80ไปเลยก็ได้นะแต่80มันก็จะไม่ดีนะอันนี้ไม่มีก็ ถ้าเจ้าของบ้านไม่รู้ก็อาจจะทำไปนะปิดไม่มีก็ได้แต่ว่าโดยทั่วไปช่างก็จะไม่ทำแบบนั้นนะครับก็จะรู้ว่ามันต้องมีความแข็งแรงนะถ้ามันห่างเกินก็ไม่ได้แต่อย่างไรมันก็ต้องลง40คือ2เมตร2เมตร40นะก็คือ4 6 24นะครับดังนั้นนี่ก็จะเป็น ช่องละ40นะครับนี่40วัด center นี่นะ40นะครับก็จะพอดีส่วนตรงทางนี้ไม่พอดีไม่เป็นไร ทางนี้มันเมตร20เนาะ เมตร20ซึ่งพอดีกับห้องเนี้ยเขาออกแบบให้มันยังไงไม่ทราบแหละมันพอดีเลยก็ได้3แผ่นเต็มนะก็แบบนี้ก็ถือว่าดีนะ3เมตร60นะซึ่งก็แปลว่าสถาปนิกคนออกแบบเนี่ยเขาคิดตรงนี้มาแล้วว่า มันจะต้องตรงนี้มันถึงพอดีแต่ถ้าสถาปนิกว่าเอาตรงนี้มัน3เมตร80สมมติ <laughs> ปัญหาคือมันจะมีเศษนะแล้วก็ดู สวยงามไหมมันไม่เกี่ยวกับสวยงามนะเพราะว่าเดี๋ยวเราฉาบปิดหมดไม่เห็นละ นะครับแต่ก็จะเกี่ยวกับการสิ้นเปลืองวัสดุหรือว่าความไม่พอดีนะต้องตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นถ้าเหลือเศษมาสัก 20-30เนี่ยต้องตัดทิ้งนะตัดทิ้งแล้วก็อันนี้มันใช้ไม่เต็มแผ่นนะก็จะเปลืองอย่างนี้นะครับ ผมทวนประเด็นนิดหนึ่งนะครับเรื่องของโครงนะโครงฝ้านะครับโครงฝ้านะครับอันนี้เป็นโครงแบบ C-line โดยทั่วไปก็ใช้แบบนี้นะคือสำหรับพวกที่เป็นแผ่นยิปซัมนะ อันนี้9มิลนะก็มี6มิล9มิลแล้วเอา9มิลนะก็มาตรฐานก็9มิลนะพอฉาบเสร็จแล้วก็จะประมาณ10มิลพอดี นะ การเผื่ออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องเผื่อว่า อ๋อมันจะต้องลงมาอีกนะ สมมุติเราต้องการ2เมตร80นะชงตรงนี้นะ2เมตร80ซึ่งเขาก็ต้องเผื่อนะเผื่อตรงนี้1เซน สำหรับเนี่ยให้มันได้2เมตร80พอดีตอนตีโครงนี่ก็ต้องเผื่อด้วยนะครับคราวนี้จะตีโครงยังไงนะให้มันพอดีและสวยงามนะหรือมันไม่สิ้นเปลืองหรืออะไรก็แล้วแต่ละ แข็งแรงแข็งแรงนะ อันที่บังคับเลยก็คือว่า เดี๋ยวก่อนถึงเรื่องนั้นก็คือว่าช่างเนี่ยต้องดูว่าจะตีโครงแนวไหนดีนะตีโครงแบบไหนดีก็ต้องดูลักษณะห้องนะขนาดของห้องนะเขาจะมาคำนวณว่าเอ๊ะจะตียังไงดีแต่ห้องนี้ตีแบบนี้ นะเพราะว่า ตีโครงหลักอยู่แนวนี้ ตีโครงหลักอยู่ในนี้นะครับมันก็จะได้90นะระยะเนี่ยโครงหลักเนี่ยห่างกัน90เท่ากับ3เมตร60พอดีเลย3เมตร60พอดีตรงนั้นเลยนะครับทีนี้ ถ้ามันไม่ได้ถ้ามัน80นะ8 8 3 24 2เมตร40เนี่ยเขาก็จะเอาอาจจะเอา80นะให้มันพอดีอย่างนั้นนะครับแต่ตรงเนี้ย ที่สำคัญก็คือว่าโครงซอยเนาะโครงซอยก็ต้องดูว่า โดยทั่วไปอ่ะ material หรือวัสดุเนี่ยพวกนี้มัน ยาว2เมตร40นะดังนั้นมันก็เลยต้อง 4 4 40 40 40 40 40คูณกัน6ครั้งนะก็จะได้2เมตร40พอดี นะครับจาก center เนาะดูจาก center ตรงนี้ เพราะว่าจะต้องเอามาเชื่อมแผ่นด้วยนะแผ่นเนี้ยมาเชื่อมกันนะครับทีนี้ จริงๆก็ มันก็มีเขาเรียกว่าระยะยิงแค่นิดเดียวเนาะ แต่ว่าช่างก็รู้แหละขอบมันนิดเดียวมันอาจจะแตกได้นะแต่ว่าแตกเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะฉาบไปแต่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความรู้เรื่องเกี่ยวกับฝ้านะครับผมทวนประเด็นนิดนึงนะครับก็จะมีตัวที่เป็นโครงนะโครงเนี่ยโครงเขาเรียกโครง C-line เพราะมันเป็นรูปตัว C นะครับมีหลายเบอร์มี24 26นะถ้า24ก็หนาหน่อย26ก็บางหน่อยแต่รูปร่างภายนอกเนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวยึด เนี่ยเรียกว่า ลวดสปริงเพราะว่าอันนี้มันปรับมีสปริงนี้ปรับได้นะมันจะปรับได้ ทีนี้อันนี้มาตรฐานนะถ้าไม่ดีถ้าไม่มาตรฐานคือ อันนี้มันแพงเนาะเพราะดูลวด4มิลเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง4มิลเนี่ยคือ วัสดุพวกเหล็กเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยมันจะแพงหรือถูกมันขึ้นกับน้ำหนักของมันนะรูปร่างไม่ค่อยเกี่ยวน้ำหนักของมันนะถ้ามันเป็นตันๆอย่างเงี้ยมันจะแพงเพราะน้ำหนักของมันก็คือ หนักอะแต่ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้มาใช้แทนเนี่ยมันก็จะถูกนะแผ่นมันก็อาจจะเส้นหนึ่งอยู่ประมาณ40 60 70อย่างเงี้ยนะเส้นนี้นะยาว น่าจะ6เมตรนะผมจำไม่ผิดนะยาว6เมตรหรือ4เมตรก็แล้วแต่นะ6มี4มีนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้แหละที่เขาก็เอามาใช้แทนอันนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่ดีไงมันปรับไม่ค่อยได้แต่เขาก็จะหาวิธีปรับจนได้นะ แต่ว่าไม่แข็งแรงนะครับแต่ว่าถึงกับแย่ไหม ก็ไม่ควรนะ ถ้าทำได้ก็ใช้อันนี้แต่มันจะแพงนิดนึง นะแต่ช่างก็อาจจะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่มาตรฐานคือเป็นลวดสปริงนะครับแล้วก็พวกระยะต่างๆนะก็จะคำนึงถึงหรือคำนวณมาจาก ความกว้างความยาวของห้อง นะว่าจะแบ่งโครงหลักยังไง นะเท่าไหร่มันก็จะมีได้นะบางทีก็อาจจะถึงเมตรหนึ่งนะ90 80 60นี่นะครับเนี่ย แต่ว่าไอ้โครงซอยเนี่ยนะโครงซอยเนี่ย จะต้อง40มันถึงจะลงตัวถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะ6 6ไม่ได้นะ80ไปเลยนะ80ไปเลยคือข้ามอันนี้ไป นะ80ไปเลย นะ8เท่าไหร่ล่ะ1 2 3 8 3 24นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่แข็งแรงนะแต่ก็ต้องเจ้าของบ้านต้องเช็คนะว่าเขาทำเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคไหมมันห่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับซึ่งระยะมันก็มีเหตุผลของมันแหละว่าต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้างั้น เรื่องฝ้าก็น่าจะจบเท่านี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ร้อยสายไฟแล้วนะแล้วก็ ต่อหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเดินปลายสายไฟนะมาทางท่อเฟล็กเนี่ยเพื่อเอามาต่อเชื่อมเข้ากับไฟดาวไลท์ที่อยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเสร็จแล้ว รวมถึงไฟตรงนี้มีแอร์นะแอร์ก็จะต้องมี main สายไฟนะ ไฟ main มาให้แอร์นะครับที่นี่ นั้นก็ เดินเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝ้าได้นะครับ พอปิดฝ้าเสร็จเนี่ยก็ถือว่า งานเกือบหมดละก็เหลือแต่เขาก็จะมาฉาบพวก รอยต่อแล้วก็พวกนี้นะครับฉาบเสร็จก็พร้อมที่จะทาสีนะครับถึงตรงนั้นก็ใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของเวลาที่ ทำฝ้าเนี่ยมันจะมีหลายแบบเนาะมันจะมีฝ้าหลุมฝ้า drop อะไรเงี้ยซึ่งก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะพามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับการทำฝ้าเนี่ยบางทีก็ต้องฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะแต่ฝั่งที่ติดขอบเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่า เราจะติดผ้าม่านยังไงด้วยนะครับติดผ้าม่านยังไงด้วย นะครับทีนี้ถ้าทำไปเรื่อยเฉยไม่ได้คิดไว้นะครับก็จะไม่มีที่ติดผ้าม่านนะติดยังไงอะติดที่ผนังนะหรือติดที่เพดานเขาไม่ติดนะครับต้องติดที่ผนังแต่นี่ผนังถ้าเป็นกระจกก็ต้อง เป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเป็นผนังปูน แบบนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอย่างผนังปูนแบบนี้ถ้าเราต้องการติด ผ้าม่านนะครับโดยที่ให้ไม่ต้องการให้เห็นเขาเรียกว่า รางผ้าม่านเนี่ยเราก็ต้อง เอาฝ้ายกขึ้นไปนะเป็นช่องสำหรับติดผ้าม่านก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์นะของผู้ออกแบบหรือเจ้าของบ้านอยากได้ฝ้าแบบนั้นแบบนี้อย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับมันยาวเกินไปแล้วเนี่ยโอเคเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ มีคำถามก็ถามมาใต้คลิปนะครับถ้าตอบได้จะรีบตอบครับสวัสดีครับ